ที่สวนปลูกอัญชันไว้ริมรั้วเยอะมาก มีสองสีขาดสีขาว มีสีฟ้าและสีน้ำเงิน ต้นยางนา เป็นพืชโตช้า ปลูกเป็นปีแล้วยังสูงแค่นี้เอง ที่นี่ดินเค็ม แม้แต่กล้วย ปลูกมา1 ปีก็ดูจะไม่โตแล้ว ต้นมันจะแคระแกร็น แต่พืชที่โตได้ดีก็คือ ต้นขี้เหล็ก สูงปรี๊ด แค่ปีเดียวก็ต้นสูงใหญ่ พืชชนิดหนึ่งที่โตได้ดีในที่ดินเค็มก็คือต้นพยุง สูงเร็วดีค่ะ แต่ใบมันจะเล็กๆ นี่คือต้นพยุง อายุประมาณ1 ปี ที่สวนจะปลูกต้นแฝกไว้รอบเลย เพื่อให้มันอุ้มน้ำ ป้องกันดินทลาย รากของมันจะยาวมาก พอมันโตเราก็ตัดใบของมันมาปูพื้น เพื่อให้กักเก็บความชื้นไว้ได้เยอะ แบบนี้ ใช้แทนฟางข้าว ประหยัดไปได้อีก พอเราคลุมไว้เยอะๆ ดินมันก็จะชื้น ไส้เดือนก็อยู่ได้ ต้นไม้ก็อยู่ได้ ที่สวนเริ่มมีไส้เดือนเยอะขึ้น ไส้เดือนมันจะกินซากพืช ซากสัตว์ ย่อยไปเป็นปุ๋ยชั้นดี เมื่อก่อนไม่มีไส้เดือนเลย เพราะว่าดินมันแห้งแล้ง ตอนนี้ไส้เดือนเยอะมาก นี่ต้นพยุง กำลังเปิดสปริงเกิล รดน้ำ บรรยากาศยามเช้าลมพัดโชยมา อีกสักปีสองปี ก็คงให้ความร่มเย็น กล้วยเคยออกเครือแต่ก็ลูกมันก็จะแคระกินไม่ได้ มีดอกไม้ด้วยมันขึ้นเอง ดอกบานไม่รู้โรย มีต้นอ้อย ยังไม่เคยเอามากินเลย ดอกหญ้าอีกชนิดหนึ่ง สีขาว คล้ายๆบานไม่รู้โรยเลย แต่ไม่ใช่ ไผ่ต้นนี้สูงมาก นี่ต้นขี้เหล็ก มันจะเป็นพืชที่โตได้ดีมากๆในที่ดินเค็มแบบนี้ มีต้นไม้ที่เพาะชำเอาไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะขามเทศ เพราะมันโตได้ดี และอร่อย เพาะไว้เต็มเลย เพาะมะขามเทศไว้เต็มเลย แล้วก็มีต้นสะเดา สะเดาก็โตดีมาก มีแต่ต้นมะขามเทศ ปลูกมะขามตั้งใจจะให้มันเป็นรั้ว แต่มีศัตรูพืช คือหนูมากัดมันทุกวันเลย จนแทบจะไม่เหลือแล้ว มันก็แปลกมากที่หนูมันชอบกินต้นมะขาม เสียดายมากๆ ต้นกล้วย ยางนา อัญชัน อัญชันนี่เป็นสวรรค์ของแมลงภู่เลย แมลงภู่มันชอบมากิน น้ำหวาน อัญชันริมรั้ว นี่คือทางเดิน เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน สองข้างทางมีแต่หญ้าแฝก นี่ต้นพะยูงเริ่มแตกยอดแล้ว ริมรั้วเราก็ปลูกพืชกินได้ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เช้านี้พาชมสวนเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ